ดูสิ ไม่ถึง ห้า นิ้ว ด้านกว้างนี่ไม่ถึง สี่จุดห้า นิ้ว เล็กมาก เบามาก เรียกว่าพกพาสะดวกอะ่ะ แกะดูพร้อมกันเลย ตัวนี้ สั่งมาหลายตัว ไม่รู้ว่าของที่มาส่งคือตัวไหน อ๋อ นี่ นี่คือ bmax mini pc ร้านนี้ ส่งของเร็วตลอด นี่ถ้าใครกะว่าไม่อยู่บ้านอย่าเพิ่งสั่งนะครับ เพราะว่าร้านร้านเขาส่งของเร็วมากนะ เดี๋ยวจะพลาดกับขนส่ง โอเค ทุกคน แกะมาแล้วนะครับ นี่ ตัวกล่องเป็นสีเหมือนสีกรมท่านะ เขามีบอกรุ่นด้วยนะครับ โมเดล บี สาม แรม สิบหก กิก Storage ห้าร้อยสิบสอง กิก นี่ตรงปก ตรงปกไหม เดี๋ยวแกะดูก็รู้นะครับ มา กล่องเขานี่ไม่ใหญ่นะ เดี๋ยวมาดูตัวคอมกันนะครับ ว่าจะตัวขนาดไหน ดูกล่องสีขาวๆนี่กล่องมีอะไรบ้างอ๋อ มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีอะแดปเตอร์ตัวจ่ายไฟ หัวเสียบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนของโน้ตบุ๊กเลยเนาะ แล้วก็มี มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ด้วยนะครับ ดีเลย แล้วก็จะมีอุปกรณ์ น่าจะเป็นตัวใส่ฮาร์ดดิสก์นะ เหมือนกับว่าตัวนี้สามารถอัพฮาร์ดดิสก์ได้ มีเหล็กมีน็อตอะไรให้เพื่อยึดให้แน่นนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็มีเหล็กตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะรู้ได้ตอนที่เราแกะดูข้างในของตัวเครื่องนะครับ และนี่ก็คือคู่มือนะครับ นี่ไง มีคู่มือมาให้ด้วย แต่คู่มือนี้เราคงต้องอ่านนะครับ เพราะว่า นี่เดี๋ยวให้ดู จะมีวิธีการอัปเกรดฮาร์ดดิสก์หรือว่าเอาฮาร์ดดิสก์มาใส่ ก็จะมีบอกเป็นขั้นตอนแบบนี้ ถ้าเราจะเอาติดหลังจอคอมก็จะเป็นแบบนี้ มีบอกหมดเลยนะครับ แหม น่าจะมีไขควงมาให้ด้วยนะ นี่คือคู่มือการใช้งาน แล้วมาดูตัวอุปกรณ์ อย่าบอกนะ ว่าตัวแค่นี้ หมดแล้วทุกคน ตัวแค่นี้จริงด้วย โอ้โห มากันแบบเล็กมาก เล็กยังไม่พอ เบาด้วยทุกคน โอ้โห เล็กมาก ดูสิ <laughs> นี่คอมเหรอเนี่ย เหมือนฝาข้างบนจะเป็นพลาสติกนะครับ เฮ้ย โอ้ยแกะได้เลย อ๋อ นี่ไง แกะง่ายมากทุกคน ตอนนี้ก็ใส่แรมมาสองแถว แถวละแปดกิกก็เป็น สิบหกกิก อันนี้ก็จะเป็น เอส เอส ดี แบบ เอ็ม ทู แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เราสามารถเอาฮาร์ดดิสก์มาใส่ได้ ฮาร์ดดิสก์ก็จะเป็นแบบ สองจุดห้า นิ้ว ก็คือตัวเล็ก จะใส่เป็นแบบ เอส เอส ดี ก็ได้ หรือจะใส่เป็นฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ก็ถือว่าง่ายเลยนะ อัปเกรดนี่ง่ายมาก มีหน้าล่ะที่เขาบอกว่าแกะอัปเกรดได้ไม่เสียประกันนะครับ ปิดแล้วก็สไลด์ เสร็จแล้ว <laughs> ง่ายไหม ดูดิ ดูรอบๆตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวระบายความร้อน มาดูที่ด้านหน้าก็จะมีปุ่ม power ตรงนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มีสองตัวแล้วนะ แล้วก็มีช่องแจ็คหูฟังขนาด สามจุดห้า อันนี้คือปุ่ม Clear ซีมอส นะครับ ก็น่าจะเป็นปุ่ม Reset นั่นแหละ มาดูที่ด้านข้าง ที่ด้านข้างก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สองตัว แล้วก็มีช่องเสียบเมม มาดูที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบไฟอะแดปเตอร์ ช่องเสียบสายแลน อาร์ เจ สี่สิบห้า และ เอช ดี เอ็ม ไอ อีกสองตัว ข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของพัดลมระบายความร้อน ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มยาง นี่ ปุ่มยางนะครับ อ๋อ ทุกคนรู้แล้ว นี่ เป็นแบบนี้ แหม นี่ อันนี้ก็จะเอาไว้ติดหลังจอคอมแบบนี้ การอัปเกรดนี่ง่ายมาก โดยรวม ประมาณนี้ยังไงดีเนี่ย โอเค คลิปนี้เป็นคลิปแกะกล่องนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวขอตัวไปติดตั้งก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ว่าการใช้งานของคอมจิ๋วตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ตอบโจทย์ที่ผมจะใช้งานหรือเปล่า โอเคนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ผมฝากกดติดตามไว้ด้วย ดูสิ ไม่ถึงห้านิ้ว ด้านกว้างนี่ไม่ถึง สี่จุดห้า นิ้ว เล็กมาก เบามาก เรียกว่าพกพาสะดวกอะ่ะ โอเค เดี๋ยวไปติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ